กินอย่างมีความสุขเลยเนาะ คุณวัวน้องวัวทั้งหลายนะครับ มาดูฝั่งนี้มั่งครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเอาหญ้าในรถนะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าในรถมาให้กินอีกครับ มาฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้มั่ง ครับ เดี๋ยวหลังจากกินหญ้าหมดนะครับ นี่ เราก็มีต้นกล้วยนะครับวันนี้ นี่ครับต้นกล้วยมารออยู่แล้ว ต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะ พอกินหญ้าหมดเราก็จะสับต้นกล้วยนะครับ ให้เขากิน กินเยอะมากครับวัว กินไม่รู้จักอิ่มเลย ครับตอนนี้มีผู้เข้าชมอีก2คนนะครับขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ตัดหญ้าให้วัวนะครับทุกคนวันนี้ พอดีช่องของเรานะครับแต่ก่อนไลฟ์สดไม่ได้นะครับแต่วันนี้เราไลฟ์สดได้แล้ว ผ่านกฎเกณฑ์ ผ่านการรับชมกันติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะครับ ก็เลยให้ไลฟ์สดได้แล้วนี่ครับ หญ้าที่เราตัดมานะครับ เป็นหญ้าในนะครับทุกคน แล้วก็เรามีต้นกล้วยรออยู่นะครับเดี๋ยวพอกินหญ้าหมดแล้วก็จะสับต้นกล้วยให้เขากินอีก นะครับ นี่ครับฟาร์มวัวของเรานะครับ นู่นสูง ทำอย่างอลังการเลยนะครับทุกคน ดูอะไรนั่นนะครับมี2ตัวอยู่นั่นนะครับ กำลังเป็นสัตว์นะครับ แต่ไม่ติดนะครับน่าจะเป็นเขาแก่แล้วนะครับลูกหลายตัวแล้วนะ ก็เลยเอาไปขังไว้ในซองนะครับให้ตัวผู้มันขึ้นนะครับ นี่นะครับมีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นเลย ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ท่านใดอยากได้ปุ๋ยนะครับมานะครับมาเอาเลยนะครับ ปุ๋ยขี้วัวทั้งนั้นนะครับ เจ้าของเหนื่อยครับ เจ้าของไม่มีปัญญาเอานะครับทุกคน ขี้วัวใครอยากได้นะครับ มาเอานะครับทุกคนในคอกของเรานะครับ คอกอลังการมากครับ นู่น อันนี้อะไรเนี่ย เป็นรางใส่ฟางนะครับใส่ฟางชั้นบนนะครับทุกคน รางข้างล่างก็จะใส่ หญ้าใส่พวก หัวอาหารนะครับ ชั้นบนนี่ก็เป็น อะไรล่ะเขาเรียกอะไร รางหรืออะไรนี่แหละครับใส่ฟางให้เขาดึงกินนะครับทุกคนกลางคืนนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาหญ้าให้เขาอีก วางแนวนอนแล้วก็มาวางแนวตั้งนะครับ ไลฟ์สดเป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคน YouTube ของเราเพิ่งผ่านกฎนะครับ เพิ่งไลฟ์สดได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูหน้าเจ้าของช่องเลยครับ อายครับ ไม่ค่อยเสนอหน้านะ <laughs> ไม่กล้าออกช่องนะครับทุกคน คอมเมนต์มาก็ได้ครับ แสดงความคิดเห็นมามั่งครับ หลังจากเราไม่เคยไลฟ์สดมา ไม่เคยเลยนะครับ ไม่เคยเลย เพิ่งครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่าช่องของเรายังไม่ผ่านกฎนะครับ เพิ่งผ่านไม่กี่วันนะครับ เพิ่งผ่านคนผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับทุกคน เจ้าตัวนั้นออกมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยตัวนั้น จะไปปล่อยตัวเมียนะครับ ขังไว้ในซองนะครับทุกคน มันไม่ยอมให้ขึ้นนะครับ จริงๆ มันก็เคยขึ้นหลายครั้งแล้ว แต่มันไม่ติดนะครับ แม่มันอาจจะแก่ละมั้ง ลูกหลายตัวแล้วครับ เป็นสัดแล้วไม่ได้กินหญ้ามา 2 วันแล้ว อ้าว ออกเลย ไป ไปเลย ไปกินหญ้ากับเขาเลย นี่ครับ ซองไว้บังคับวัวนะครับ เวลาเป็นสัดหรือเวลาจะฉีดยา เวลาจะผสมเทียมนะครับทุกคน ซองของเราก็มีนะครับ พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับฟาร์มวัวของเรานะครับ นี่ครับ เพียงแต่ว่าคนเลี้ยงไม่ไหวนะครับ เหนื่อย คนเลี้ยงแก่แล้วครับ อายุมากแล้ว เป็น สว ผู้สูงวัยแล้วครับ มีล้อโบราณนะครับ ล้อเกวียน ชมหายไปหมดแล้ว เหลือสองคน คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาหญ้าตรงนู้นให้ไอ้เจ้าตัวผู้กินหน่อยนะครับ สองตัวที่มาใหม่นะครับ ออกจากสองมา แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ